สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาถึงร้าน ไททันฟิชชิ่งแล้วครับนี่ หลังจากไม่ได้มา ปั่นเหยื่อสนานครับ มัวแต่ขับไลแมนอยู่ครับนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาหัวกอยครับ หัวกอยนะครับ กับ หัวลูกท้อนะครับมาปั่นเหยื่อ เตรียมจะไปออกทริปครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เขื่อนศรีนะครับ นี่ครับ น้าของเราตื่นแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ครับผมนี่เดี๋ยวให้น้าเขาจัดการปั่นให้นะเดี๋ยวมาหาส่วนผสมก่อน เอาวางไว้นี่ก่อน อันนี้หัวกอยนะมัดยางนะ อันนี้หัวลูกท้อนะเดี๋ยวมาหาส่วนผสม มาหาส่วนผสมกัน มาหาส่วนผสมกัน ไข่เขียวกะทินี่เลยนะนี่ไข่เขียวกะทินะ นี่ อย่างละถุงนะครับนะครับ นะไข่เขียวกะทินะ นี่ อย่างละถุงนะครับ แล้วก็ ของผมมันอันไหนวะ เดี๋ยวนะ ลุง อ๋อนี่ตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้ครับนะ อันนี้นะ อันนี้ครับ อันนี้ อันหนึ่งเอาไปถุงหนึ่งนะ ส่วนนี้นะ นี่นะ แล้วก็ อันไหน ยำโล นี่ ยำโลตัวนี้ครับ อันนี้ใส่หัวมะเดื่อ นะ แต่เดี๋ยวมีขนมปังขาว มีขนมปังขาว โปหวานกะทินี่ครับโปหวานกะทิ โปหวานกะทิ โปหวานกะทิ กะทินะ 1 2 3 4ได้แล้ว1 2 3 4มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนั้นอีกสูตรหนึ่งอันนี้หัว อันนี้หัว กลอย มา เดี๋ยว หัวกลอยเอากันนี้ กะทิสดตัวนี้ กะทิสด แล้วก็ใส่ นี่ครับ อันนี้ก้า ยำโลตัวนี้จะต้องเอาเป็น ตัวนี้เป็นยำช็อกล้วน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคนี่ตัวนี้ใส่ยำช็อกล้วน นี่เลย นี่ครับ โอเคนะมาดูกัน นะ อันนี้เป็นหัวลูกท้อนะครับหัวลูกท้อนะครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีไผ่เขียวกะทินะครับ1ถุงนะ อันนี้ก็ปูวันปลานิล1ถุงนะ อันนี้เป็นยำโลสีรวมนะ1ถุงแล้วก็ กะทิสดปูวัน1ถุงนะครับ อันนี้สูตรหัวลูกท้อนะต่อไปเป็น อันนี้สูตรหัวกอยครับ หัวกอยนะครับ ประมาณ เกือบครึ่งกิโลได้ นะครับ เดี๋ยว ปั่นพวกนี้นี่คือเอาไปเป็นหัวนะให้มันเข้มข้น เดี๋ยวเอาไปเอาลำสดไปผสมตัดที่อ่างเอา มีไผ่เขียวกะทิ1ถุงนะ แล้วก็กะทิสด นะครับ1ถุงนะครับ กะทิสดอันนี้กับกะทิสดของโปวันคนละอันนะอันนี้ไม่ได้ผสมกากมะพร้าวนะ แต่ของลุงนี่เขาผสมกากมะพร้าวหน่อย แล้วก็มีโปวัน เอ้ยแล้วก็มีโอเมก้า2 1ถุง แล้วก็มี ชิปช็อกนี่ นะครับ หาร้านไหนพี่เพียวแบบนี้ไม่ได้เชิญที่ร้าน ไททันฟิชชิ่งนะครับผมเยื้องโรงเรียนเทศบาล2นะครับข้างวัดประชานาถนะครับผม นะ นี่ครับถุงละ20 บาทนะครับ นี่ครับแล้วก็ผสมลำนะครับ อย่างละ3 กิโลนะ อันนี้ปั่นเป็นหัวเข้มข้นนะครับหมักไว้3 ถึง 5 วันหรือว่า7 วันก็ได้นะกลิ่นมันจะออกพอดีเลย นะครับ ก็พอวันเราไปตกเราก็เอา ลำเปล่านะ กับกากมะพร้าวไปผสมที่ ริมน้ำหน้างานเอานะครับผม โอเคครับนะครับเดี๋ยวให้ น้าเขาปั่นให้นะครับผมนี่ครับถังสแตนเลสอย่างดีนะครับ มาซื้อเหยื่อซื้ออุปกรณ์ตกปลาที่ร้าน ไททันฟิชชิ่งนะครับนี่ครับนะครับ บริการปั่นให้พร้อมเลยนะครับผมนี่นะครับมืออาชีพ
มืออาชีพ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้าเขาปั่นให้นะครับ อันนี้ครับส่วนผสม ใส่มวลสารลงไปแล้วอันนี้หัวลูกท้อ นี่แล้วลำอีก3 กิโลนะครับใส่เข้าไป อันนี้หมักให้เชื้อมันเดินหน่อย สัก5 วัน <laughs> 4 วันพอดีครับ วันนี้วันที่30นะมาปั่นไว้วันที่30นะครับผมจะไปวันที่5นะครับตกปลานะครับไตยงเขื่อนศรีนะครับผม ดูที่มันจะมี ปลาหมอบัตเตอร์กิน บ้างไหม <laughs> นี่ครับผมโอ้ หายห่วงครับ
3 24 21 22 23 24คนละทรงกับอันนี้อยู่แต่ว่าก็มีเหมือนกัน แต่ของแกจะเป็นตูด
นี่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งถุง
เรียว
หัวมัน หัวลูกท้อครับเสร็จแล้วสูตรนี้ เดี๋ยวต่อไปปั่นหัวกอยนี่หัวกอยหัวกอย นี่ครับนะครับ ลูกท้อรอรัก รอรักจากกาดำ และหมอบัตเตอร์ <laughs> เดี๋ยวได้รู้กัน นี่ครับนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการเหยื่อนะครับผมมีหลากหลายนะร้านไททันฟิชชิ่งนะครับ ติดโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง2นะครับนี่ครับหัวเชื้อก็มีหลากหลายครับนะครับสารพัดสูตรเลยนะครับ นี่ครับหัวเชื้อนะ สูตรของทางร้านเลยนะครับ ของในร้านก็ขายเพียบครับผมนะอุปกรณ์นะครับ ให้คำแนะนำ ดีมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรศัพท์ของร้านไว้ให้นะครับ นี่ครับผม
มันจะเป็นทรงตูดมันจะไม่ตรงแบบของ
นี่นะ
ตูดมันจะ
เพียบเลย
ไอ้ไม่ขึ้นมันออก ตูดมันจะเขาเรียกอะไร
นี่ครับ
เลี้ยวลงไปอ่ะ
สูตรสำเร็จของทางร้านครับนี่ครับ ตอนนี้ภาคตะวันออกนี่มีขายแทบทุกร้านเลย <laughs> หัวตาลหัวกรอย หัวลูกยอ หัวละมุดนี่ละมุดอันเรือลั่นสูตรไททันฟิชชิ่งครับผม ปลานิลนะครับ ปลายี่สกปลาตะเพียนนะครับผมไม่พลาดครับถ้ามีตัวนะครับผม ต่างจังหวัดสนใจจะสั่งซื้อก็โทรศัพท์กิ้งกลางมาได้เลยนะครับยินดีส่งทั่วประเทศนะครับผม นี่ครับ เหยื่อสูตรสำเร็จของทางร้านนะ นี่ครับของร้านมีเพียบเลยนะครับผม โอ้ละลานตา ทะเลก็มีนะครับผมเพียบเลยครับ ว่างๆมาใช้บริการมาอุดหนุนกันได้นะครับผม นะ อันนี้หัวกอย หัวกอย100 เดียว <laughs> 2 ทุ่มก็ออกเลยครับ
พวกหนูแฮงเพิ่นว่าวันอาทิตย์
นี่ครับอันนี้หัวกอยครับนะครับหัวกรอยหัวกรอย อันนี้ปั่นเป็นหัวเชื้อนะให้มันเข้มข้นนะ ลำ3 กิโลแล้วก็หัวกรอยประมาณครึ่งกิโลได้เนี่ยโอ้โหเยอะเยอะเลย เดี๋ยว หมักไว้ก่อนจะตกจริงประมาณ4 วันครับนี่ได้เวลาหมัก4 วันเชื้อน่าจะเดินพอดีพอดี กลิ่นน่าจะตลบอบอวนพอดีครับแล้วเดี๋ยวไปเอาลำเปล่ากับ ขนมปังกับกากมะพร้าวไปค่อยๆทยอยตัดเอาที่หมายเนาะ โอเคครับนะครับก็2สูตรนะเท่านี้เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ปลาอะไร บ้างนะครับที่หมายไตยงนะเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผม วันที่5 6 7ครับเดี๋ยวกลับมาแล้วจะ ลงคลิปให้นานาดูกันอีกทีนึงครับผม โอเคครับนะครับทีนี้ก็ ฝากร้านไททันฟิชชิ่งด้วยนะครับมีเหยื่อสูตร หัวกอยหัวตาลหัวละมุดนะครับ ขายนะครับผมปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกนะครับยินดีจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อนๆนาๆที่อยู่ใกล้เคียงก็มาใช้บริการกันได้นะครับผม ปั่นเหยื่อให้พร้อมนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้ติดตามผลงาน วันที่5 6 7ครับหมายไตยงเขื่อนศรีครับผม สวัสดีครับ